เซเกทอย Stockholm เปลี่ยนสีสีม่วงๆครอบครัว พากันเดินนะวันอาทิตย์ วันหยุด พาเด็กเด็กกินอะไรคะเนี่ยเขาเรียกขนมอะไร
Churros.
ขนมอะไรคะเนี่ย
Churros.
อ๋อ
อ่าฮะ
นิวเทลล่าใช่ไหม
อืม
อร่อยไหมล่ะขนม
ดูไหมมัน
ในโชว์มาดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
ดูขนมหน่อยอย่างนี้เป็นอย่างนี้เนาะขนมของคนสวีเดนนะน่ะกินดูให้ดูโอ้แซ่บ โอ้ย
แซ่บ
ไปต่อ คุณพ่อพากินนะคะ คุณพ่อพากินพาลูกๆเดินพากิน ไปเลยไปเลยเดินต่อไปเรื่อยๆ สวิน่า happy มากวันนี้ นี่เป็นน้ำพุลานน้ำพุ สวยมาก ตอนคืนมันสวยนะ มันมืดลูก มืดมาก ดูรถ พ่อลูกเดินเล่นกันสนุกสนานกลางคืน อันนี้ที่เทียเซ็นทรัลเล่นนะ ร้านโฮเอ็นห้างสรรพสินค้าปิดแล้วนะคะ ปิดตั้งแต่6 โมงแล้วอันนี้มันทุ่มหนึ่ง แล้วอากาศเย็นนะเนี่ยอากาศเย็นนะคะ ที่ Stockholm อากาศเย็นนะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ อันนี้พ่อลูกจะเดินไปทาง Walking Street แล้วนะคะ ถนนคนเดิน Walking Street ข้ามฝั่งไปก็เป็นถนนคนเดิน Walking Street แล้ว รถไม่ผ่าน มีแต่คนเดิน นี่เข้ามาแล้วจ้าถนนคนเดิน Walking Street ห้างโอเลียน Stockholm สวีเดน คนเยอะ กลางวันคนจะเยอะนี่ประมาณทุ่มละ ห้างร้านก็ปิดกันหมดแล้ว อันนี้ร้านโฮเอ็มเขาก็ปิดแล้วแหละ ที่ถนนคนเดิน Walking Street แล้วก็เดินกลับบ้านกันนะ หลังจากไปกินข้าวกันมา ยามค่ำคืนสองฟากฝั่ง มีแสงไฟ นี่เขาประดับวันฮาโลวีนนะเนี่ย ประดับ เทศกาล ต้อนรับเทศกาลวันฮาโลวีนโดย ร้านค้าที่เขาขายพวก ของประดับในวันฮาโลวีน เขาก็เลยเนี่ยมีตัวนี้ขึ้นมา นั่นตัวผีเขาห้อยไว้นั่นน่ะ ตัวผีห้อยไว้ Walking Street เนี่ยถนน Walking Street คนยังมีเดินอยู่ประปรายนะ แต่ว่าห้างร้านสองฝากฝั่งเนี่ยปิดหมดแล้ว เวลาทุ่มกว่าจะ2 ทุ่มแล้ว ร้านกูดิด <laughs> ร้านกูดิดร้านขนมหวาน นี่ตัวผี เทศกาลฮาโลวีนจะมาถึงแล้ว <laughs> ดู พ่อลูกก็ถ่ายรูปกัน โอ้โห คุณพ่อถ่ายรูปให้คุณลูก โอ้โห เราเดินเล่นกันนะคะ เรามาเดินเล่นกันค่ะ ที่ถนนคนเดินค่ะ อ๋อหนุนร้านที่เขาขายของ ประดับวันฮาโลวีนทางนู้นนะคะ นี่ มายาสวีน่ามาดูนี่ นี่ใครจะมาซื้อของประดับวันฮาโลวีนเนี่ยเอาเลย ดูไว้เลย ซื้อมาไว้เลย เทศกาลสนุกสนานของเด็กๆ เด็กน้อยเป็นผีเนี่ยชุดผีเด็กน้อยไหมนี่
ชุดผี
เดินกลับบ้านกันนะคะ แค่นี้นะคะ เดินกลับบ้านกันแล้วหลัง ออกเดินเล่นแล้วก็ไปกินข้าวกัน ที่กรุงแทรกัวเดนพวกเราอาศัยอยู่ที่ Stockholm นะคะ ตามภาษาครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ